สวัสดีค่ะ อีสานบ้านยายจีน ยายจีนพาส้มแตงโมพี่น้อง กำลังงามพุ่นนะ คุ้มพื้นที่ได้แล้วพุ่น กำลังเอาหน่วย กำลังเอาหน่วยได้เดียนกลัวแล้ว พุ่นนะมีหน่วยหาหน่วยสิบแล้ว พุ่นนะพี่น้อง ใหญ่เติบแล้วเด้อพุ่นนะสวนครัวยายกินตาพ่อง พาส้มแตงโมเก็บเขี้ยบักโมออกจากหนทาง ดีออกมาหนทางรถกระเหยียบ ออกมือละคาศอกคาคืบคาศอกเขี้ยเพิ่น กำลังหน่วยเหลี่ยมหยาบหยาบขึ้นพี่น้อง ได้สี่สิบมือแล้ว ได้สี่สิบวัน ได้เดือนสิบมืออีกยี่สิบมือก็ได้เก็บได้เกี่ยวพี่น้องได้เก็บได้ขายได้กิน แตงโมกินนาลี นี่ยายกินก็ออกมาเก็บดอกกระเจียวคือเก่า ก็เลยแล่นมาเบิ่งแตงโม พาส้มสวน ขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามคลิปอีสานบ้านยายจีน พาส้มทงทมชาทมไห้ทมหน้านี่แหละพี่น้องเอ้ยส้มสวน นี่ยายจีนเก็บดอกกระเจียวได้สองกระตาพุ่นนี้มือนี่ มือนี่เพิ่นสิประกวดหมู่บ้าน เอาหอดดอกบานไปเก็บ จัดแจกันพุ่นนะ ดอกกระเจียวยายจีนก็สวยๆได้สองตามือนี่